ภารกิจจงไปอุปตู้ฝ่ายตรงข้ามให้สำเร็จให้ได้ ไอ้เวลกูมาเป็นทหารนะกูไม่ได้เป็นเกย์ หมอ โอ้นาทีเล็กเหรอกำลังไป หมอ กำลังไปไงเล่า ไอ้หมอ ไอ้เวลนี่กูรีบมาแล้วนะมึงเอาไป ใช่ไม่เอาฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาก็ได้ อีนี่นี่เล่นตัวนะมึง ไปแล้วครับหน้าที่เล็กร้องอุ้ยหมอขาหัก จะรอดไหมเนี่ยหมอกูเนี่ย โอเคทางตรงไหนของทางโอ้เจอแล้วเป้าหมาย ครับผมจะเอาเลือดกำลังไปเอา ผมจะเอาเลือดกำลังไปเอาให้ เอาเลือดมาเอาเลือดมาอ้าว ทำบ้าเหรอแกเนี่ย ผมไม่อยู่ผมไม่ติดไฟได้ ก็รู้แล้วนี่ เอาละช่างมันไม่มีใครเอาเลือดมาให้ขอไปยิงมันนะ เอาเว้ยเห็นยังเห็นหรือยังเห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นไปดีกว่าโอ้ใครตุ๋ยกู อะดูอะดู กูเจ๋วป่ะ เพิ่มเลือดได้ด้วยนี่แพทใหม่โคตรเท่เลย ขอตุ้มต่อครับตุ้มต่อ ยิงไม่โดนยิงโดนบ้างก็ดี ฟาต่อฟาระวังต่อไม่มีที่กูยิงอีกแล้ว หมอครับหมอหมอแล้วเอาบังมาเร็วเอายาไปขอบคุณมากหมอชายาจะมาคืน เอาคืนป้าแกเหรอ เอาล่ะได้เวลาไปลุยเหนื่อยเว้ยวิ่งเนี่ย ว่าแกมึงเจอแล้วมาให้ยิงจะดีมาให้ยิงมาให้ยิงมาให้ยิงอย่าหนีสิเว้ยขอไปกระสุนก่อนอย่าหนีสิเว้ยกูขอยิงกูขอยิงกูขอหนีลูกซองอันตรายอันตรายอันตรายก็เอาระเบิดไป อันตรายอันตรายจริงๆโอ้ดูไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยหาไม่เจอ วิ่งก็ได้วะ มันยิงมันก็ได้วะ คนเหนื่อยอะไร ถ้าเจอแล้วขอยิงอุ้ยอุ้ยขอลบลบขอลบลบใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น อยู่ไหนแล้ววะฟอร์มเหรอขอบใจมากว่ะไอ้โง่เอ้ย กูยิงจะละเว้ยกูยิงจะละเว้ยเย้ โอเคหาเป้าหมายต่อไป อีก็จะยิงให้ได้อ่ะยิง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 ขอโทษยิงขอโทษยิงขอโทษยิงขอโทษจะไม่ยิงแล้วครับอีนี่ อีตายแล้ว ก็จะเดือดเลย ได้กระสุนมาใช่ไหม เจอแล้วไง ขอ มันจะแย่งกูซะแล้ว เอาละ ไปจบเวลาคือไปอุปตู้ฝั่งตรงข้ามมันสำเร็จใช่ไหมเฮ้ยไปฆ่ามันใช่เหรอ นั่นดิ เอาละ กระโดดดิ้ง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 โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ากูเหนื่อยกูไม่ขาด้วย เจอแล้วเป้าหมายมาให้ยิงซะดีๆ ไปไปลูกขอยิงก่อนแน่แน่แน่อุ้ยถ้าตายได้กู อะไรขึ้นบันไดไปไม่เจอใครเลยโอ้ไม่เจอใครแล้วจะเป็นใครวะเนี่ยขอยิงหน่อย จริงอะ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 จริง กูไม่แคร์กูจะโดดกูเสื่อมกูไม่แคร์กูบ้า โอเคไม่มีใครเลยแล้วกูจะมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยกูหลงทาง มินิแบบแจ๋ช่วยกูด้วย เฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้วรูปปั้นมหายายักษ์ เจอแล้วขอยิงหน่อยอุ้ยโอ้โหโหน่ารังเกียจเหลือเกินว่ะเอาระเบิดไปกิน ขอด้วยขอด้วย เดี๋ยวด้วยเว้ย ทุกคนบุกไปบุกบุก ไม่เอาว่ามึงบุกดิกูจะบุกไอ้ไม่ใครกูไม่บุกมึงก็บุก โอ้ยนี่มึงป๊อตมึงอะป๊อตเอาระเบิดไป ยาไม่ใช่เหรอ ยานั่นแหละเหี้ยกูจะมาระเบิดกูเลยวิ่งหนีเลยมึง เอาหน้าเอายาไปรอบไหมไม่เอาแล้วกูจะหนีมึง ไอ้นี่มันหนีกูทำไมเนี่ย เอ้าเฮ้ยไอ้นี่มียาก็ไม่ใช้เองงั้นมึง เอาละไปต่อไปต่อ เราฆ่ามาให้ได้ ในที่สุด เราก็ทำภารกิจได้สำเร็จที่ ใช่สิเราไม่ทหารนี่เราไม่ใช่เกย์นี่ จะถูกสู้ใครได้ ช่างมันกูตู้มือแล้วกันไอ้เหี้ยไม่ใช่กูมาตู้กูนะเว้ยกูล้อเล่นเอาละเอายาไปก่อนจาก